สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับอีสานร่มเย็นอีกแล้วนะครับ ก็จะพามาดูตัวต้นตัวนี้นะครับ ก็คือต้นมะกรูดนั่นเองนะครับ มะกรูดในกระถางนะครับ ก็ตัวนี้ผมปลูกมา น่าจะ สามสี่ ปีแล้วแหละครับผมก็เก็บมากินเรื่อยๆเนาะก็จะเห็นว่า ต้นมะกรูดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ยืนต้นเนาะ แต่ว่ามันก็สามารถปลูกในกระถางได้เช่นกันนะครับ อันนี้ของผมเป็นกระถางไม่ใหญ่เนาะกระถางเล็กๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ในการปลูกนะครับ ก็ปลูกได้เฉพาะไม้ในกระถางนะครับ ก็สามารถปลูกต้นมะกรูดไว้ เนี่ยไว้ใช้ในครัวเรือนได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็คือผมจะมา เพิ่มดินนะครับ พอดีดินมันลดไปเยอะเนาะแล้วก็จะถอนเอาพวก <laughs> ตัวนี้ก็คือเป็นต้นอะไรล่ะเขาเรียกเนี่ยดอกตัวนี้เนาะ อ่ามันเป็นดอกตัวนี้นะครับ เอาหัวมันวางไว้เฉยนะครับ มันก็เกิดขึ้นมาเยอะเลย ก็เลยว่าผมว่าจะจะเอาออกนะครับ ก็จะเอาไว้แค่ต้นมะกรูดนะครับ ให้มันให้มันแตกยอดไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้แต่งกิ่งไม่ได้อะไรมันเนาะมันก็ ยาวไปเรื่อยๆเลื้อยไปเรื่อยนะครับ ผมเราก็เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้ตกแต่งกิ่งอะไรมันนะครับ มันก็แตกยอดออกใบให้เราได้ใช้ในครัวเรือนได้ตลอดนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นใบ อะไรล่ะหูเสือเนาะก็จะเป็นผักอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ปลูกง่ายปลูกในกระถางได้นะครับ อันนี้ก็คือไว้กินในครัวเรือนเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเพิ่ง อันนี้ผมเพิ่งลงใหม่ๆนะครับ ผมว่าจะเอาออกเนาะแล้วก็เพิ่มดินเข้าไปแล้วก็ค่อยปลูกใหม่นะครับ ถ้าเอาไว้อย่างนี้มันก็ไม่สวยเห็นไหมฮะดินมันน้อยเกิน ก็จะเพิ่มดินเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะ เอาวัชพืชออกแล้วก็เติมดินเข้าไปนะครับ เอาไว้ เป็นอาหารในครัวเรือนนะครับ ซึ่งก็เห็นหลายๆคนก็อยู่เป็นที่พักอยู่อะไรเงี้ยไม่มีพื้นที่ในการ ปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยนะครับสำหรับใครที่ปลูกในกระถางเนี่ยสามารถปลูกมะกรูดได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผมเห็นไหมฮะผมก็เก็บกินเรื่อยๆนะครับ จนมันนู่นเลยครับ ไปถึงนู่นแล้วโล้นหมดแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ต้นมะกรูดนะครับเนี่ย น่าจะเป็นต้นตอของมันนะครับ ต้นที่ ไออะไรล่ะที่เป็นต้นที่เขามา ปลูกแล้วก็เสียบเอามะกรูดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ต้นมะกรูดนะครับ ก็จะตัดออก รู้สึกว่ามันจะโตกว่าต้นมะกรูดอีกนะครับ ดูแข็งแรงกว่า เดี๋ยวมันจะแย่งอาหารนะครับ ก็ตัดออกไปนะครับ อ่าครับผมเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับผมว่าตัว ต้นมะกรูดเนาะก็สามารถปลูกไว้ทานเองในครัวเรือนได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีพื้นที่ในการปลูกนะครับ เราก็สามารถที่จะปลูกลงกระถางได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ มันก็เพียงพอต่อ การบริโภคในครัวเรือนนะครับสำหรับใครที่อยู่หอพักนะครับ ไม่มีพื้นที่ในการปลูกก็ลงกระถางแบบผมแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะก็ มีใบแตกใบให้เราได้รับประทานตลอดเนาะสำหรับใครที่ชอบรับประทานใบมะกรูดนะครับ ต้ม หรือว่าลาบอะไรเงี้ยนะครับ ผมเราก็ต้องใช้ใบมะกรูดอยู่แล้วนะครับ เราจะไปซื้อสองบาทสามบาทห้าบาทเนี้ยมันก็เปลืองเนาะเราก็เก็บเอาหลังบ้านของเราเลยลักษณะนี้นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ